สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NARAWIT WALK นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่นะครับ พาเพื่อนๆมาดูบรรยากาศนะครับ นี่มีโรงแรมรถไฟด้วยนะ แล้วก็ตรงนู้นจะมีร้านขายของ เดี๋ยวพาไปดูด้านในกันครับว่ามีอะไรบ้างนะ ตรงนี้จะเป็นห้องจำหน่ายตั๋วนะ นี่ก็จะมีนักท่องเที่ยวมายืนรอมานั่งรอนะครับ นี่ห้องจำหน่ายตั๋วนะ เดี๋ยวพาออกมาดูตรงชานชาลานะครับ นี่ป้ายชุมทางหาดใหญ่ สถานีใหญ่มากเลยเพื่อนๆเป็นสถานีแบบชุมทางนะ ผมไม่ค่อยมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของรถไฟสักเท่าไหร่นะ แต่ให้ดูบรรยากาศก่อนแล้วกันนะครับ ผมมาถ่ายวันนี้วันที่ หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ นี่ตรงนี้ก็จะมีที่นั่งบริการด้วยนะร้านจำหน่ายสินค้าและก็ห้องน้ำ อ๋อ ตรงนี้จะเป็นที่รับส่งสินค้านะ มีอัตราค่าขนส่งสินค้าด้วยนะครับ มีขนส่งรถจักรยานยนต์ไปกับรถไฟด้วยนะครับเพื่อนๆ นี่มีสินค้าเต็มเลย ตรงนี้จะเป็นที่ขายของนะครับเป็นเป็นร้านขายสินค้าที่ระลึก เหมือนไกลๆจะเห็นเป็นรถไฟกำลังเข้ามาอยู่นะ นี่มีห้องน้ำด้วยนะครับ มีสินค้าขายเพียบเลย ซาลาเปา น้ำ ขนม ไก่ทอด นี่น้ำขนมซาลาเปาไก่ทอดนะ ชุมทางหาดใหญ่ครับเพื่อนๆ นู่นมีรถไฟเข้ามาด้วย ฝั่งนี้ก็มีรถไฟเข้ามานะ สถานีชุมทางหาดใหญ่ กว้างมากเลยมีหลายชานชาลานะ อันนี้ชานชาลาที่หนึ่ง อันนู้นชานชาลาที่สอง ชานชาลาที่สาม ชานชาลาที่สี่ แล้วก็ชานชาลาที่ห้า ว้าว ผมอาจจะดูตื่นเต้นหน่อยนะ เพราะว่าที่ภูเก็ตไม่มีรถไฟ ก็เลยแบบอยากมาเดินเล่นที่ เอ่อ สถานีรถไฟ นานๆทีจะได้แบบได้เห็นอะไรแบบนี้ก็เลยแบบอยากมาลองสัมผัสบรรยากาศนะ เพราะว่าอยู่ภูเก็ตไม่ไม่มีรถไฟเลยนะ มีแค่เครื่องบินแล้วก็ทางทางบกอย่างเดียวทางถนนรถคมนาคมทางรถอะไรเงี้ยนี่ตรงนี้จะเป็นประชาสัมพันธ์ ผมเดินย้อนกลับมาถึงตรงนี้แล้ว ตรงชุมทางหาดใหญ่เป็นป้ายนะครับเดี๋ยวพาไปดูตรงนู้นดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้าง ตรงนี้จะเป็นเหมือนแบบที่นั่งรอนะครับ ก็จะมีผู้คนมานั่งรอรถไฟกันตรงนี้นะ ถือว่าเป็นสถานีใหญ่มากๆเลยนะ ชุมทางหาดใหญ่ นี่เป็น ร้าน สะดวกซื้อนะ แล้วก็เป็น เหมือนแบบสินค้าที่ระลึกอะไรอย่างเงี้ย อ๋อตรงนี้มีอุโมงค์ไปชานชาลาที่สอง สาม สี่ ห้าด้วยนะ นี่แต่ผมไม่ไม่ลงไปนะ ให้ดูเฉยๆ อันนี้น่าจะเป็นแบบ ขาเข้ามานะเพื่อนๆ น่าจะมาจาก ปะดังเบซาหรือเปล่า หรือว่ากรุงเทพไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดแบบมาเที่ยวที่ไทยก็ ประเทศไทยก็ยินดีต้อนรับนะครับ นี่ เราเพิ่งข้ามมาจากชานชาลาที่ น่าจะชานชาลาที่สี่นะ ตรงนี้ก็จะมีรถไฟจอดอยู่ ผมคิดว่าน่าจะไม่สามารถแบบข้ามไปตรงนู้นได้นะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้แบบ ซื้อตั๋วหรือว่าอะไรเงี้ย ก็เลยเดินมาตรงนี้แล้วกันนะ อ๋อ นี่ไง หาดใหญ่ บ้านดินลาน นาม่วง ตรงข้ามสถานี ชุมทางหาดใหญ่มี โรบินสันอยู่ด้วยนะ นู่น คาเฟ่อเมซอน บี ทู เอส ว้าว อันนี้น่าจะเป็นเหมือนกับ รถ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ไม่ผมไม่ค่อยชัวร์เรื่องรถไฟสักเท่าไหร่ เขาเรียกว่า ขบวนท้องถิ่นหรือเปล่า อ๋อ ชุมทางหาดใหญ่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ว้าว อ๋อ ว่าแล้วว่าทำไมตรงนั้นมันเขียนว่า เออ ทางขึ้นชานชาลาสูง อ๋อ ไม่เคยเห็นเหมือนกัน เฮ้ย เพิ่งเคยเดินมาดูนะเนี่ย อ่า นี่พี่เขากำลังทำความสะอาดอยู่ ชุมทางหาดใหญ่ นู่น เอส อาร์ ที หัวจักรที่ หัวจักรอุลตร้าแมนหรือเปล่าเพื่อนๆ ว้าว เดินมาไกลเหมือนกันนะ ผมอยากลอง ลองนั่งไปกรุงเทพดูบ้างอะ จากหาดใหญ่ก็ได้ หรือว่าตรงสุราษฎร์พุนพินก็ได้ ยังไม่เคยลองนั่งเลย แต่ว่ารถไฟอ่ะผมเคยนั่งจาก รังสิตอ่ะไป อยุธยาครั้งหนึ่งแล้วก็ อยุธยากลับมาที่รังสิตอ่ะ มันก็ไม่ได้ไกลกันมากอ่ะไปเที่ยวอยุธยาตอนนั้น ตอนนั้นยังไม่ได้เริ่มทำ YouTube เลย ประมาณ เกือบห้าปีที่แล้วอะ นั่งไปยี่สิบบาทประสบการณ์แบบ โอ้ร้อนมาก <laughs> คือประสบการณ์แบบร้อนมาก นั่งชั้นสามไปนะ แบบไม่ระบุที่นั่งอะตอนนั้นอะ ตอนที่แบบ เอ่อรถไฟสายสีแดงยังยังทำไม่เสร็จเลยนะ สถานีรังสิตยัง ยังเป็นเหมือนเป็นตู้คอนเทนเนอร์อยู่ข้างๆสถานี รถไฟสายสีแดงรังสิตอะ ก็อยากแบบลองนั่งยาวๆดูบ้าง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสคงจะแบบ มาลองนั่งจากชุมทางหาดใหญ่ไปปะดังเบซาดูบ้างก็ได้ น่าจะเลิศอยู่ ลองประสบการณ์ใหม่ๆ น่าจะข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้นะ แล้วก็ผมก็ไม่อยากจะข้ามไปด้วยกลัวแบบ โดนเขาด่าเอาชัวร์ดีกว่าอยู่เท่าที่ คิดว่าน่าจะแบบเขาอนุญาตให้เราสามารถ เดินถ่ายคลิปได้แล้วก็ เดินดูบรรยากาศได้นะ โอเคกลับมาตรงนี้แล้ว ชุมทางหาดใหญ่ พบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ผมจะมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ สวัสดีครับ